สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ลิลลี่ ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจ พี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้เลย ที่หนูร้องไห้ไม่ใช่หนูเสียใจ ตื้นตันใจต่างหาก ลิลลี่เผยความในใจ ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจ โพสต์สุดซึ้งคำว่าพี่น้องคนละพ่อ ไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้เลย ชื่นมื่นครอบครัวทั้งสองฝ่ายหลังร่วมชีวิตเป็นทางการเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตเข้าพิธีวิวาหวานอบอุ่นกับยิวฉัตรมงคลสมแก้ว นายตำรวจหนุ่มท่ามกลางคนในครอบครัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวปลาบปลื้ม โดยลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น หรือนารีนาถเชื้อแหลมนักร้องสาวคนเก่งน้องสาวสุดเลิฟของเจนนี่ นอกจากสลัดลุคจากเด็กมัธยมให้สวยจนโดนทักว่าเหมือนเบลล่ารานี โดยน้องฉัตรช่างแต่งหน้าคนดังเนรมิตความสวยเซอร์ไพรส์ในวันแต่งพี่สาวเลยทีเดียว ล่าสุดสาวลิลลี่ ได้โพสต์สุดซึ้ง ภาพร่วมเฟรมพี่สาวและพี่เขยในพิธีวิวาห์เผยข้อความในใจว่า งานแต่งยิวเจนที่หนูร้องไห้ไม่ใช่หนูเสียใจแต่หนูดีใจ ตื้นตันใจต่างหาก มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากๆเลยนะ คือพี่เจนอยู่กับหนูมาตลอด ไปไหนมาไหนด้วยกัน คำว่าพี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้เลย ต่อไปนี้พี่เจนจะมีครอบครัวที่อบอุ่น เหมือนที่พี่เจนฝันแล้ว คนที่มาใช้ชีวิตร่วมกับพี่เจน ก็เป็นคนนิสัยคล้ายกัน ขี้อ้อน น่ารัก เอาใจเก่ง take care คนอื่นมากกว่าตัวเอง พี่ยิวยอมพี่เจนได้ และทำให้พี่เจนมีความสุข ก่อนหน้านี้น้องเคยคิดว่าถ้าพี่เจนแต่งงานมีครอบครัว พี่เจนคงจะมีเวลาให้น้องน้อยลงกว่าเดิมแน่เลย แต่ตอนนี้ไม่ ตอนนี้ความคิดน้องเปลี่ยนไปแล้ว น้องมั่นใจในตัวพี่เจนแล้วว่า พี่เจนสามารถแบ่งเวลาได้ เพราะพี่เจนคือคนเก่งของครอบครัว หลังจากนี้ขอให้พี่เจนมีความสุขในทุกๆวันทำหน้าที่แม่ของลูกและภรรยาที่ดีของพี่ยิว น้องจะคอย support พี่เจนอยู่เสมอ จะอยู่ข้างๆเสมอ ถึงน้องจะดื้อบ้าง แต่น้องก็รักพี่เจนมากนะ ส่วนพี่ยิวน้องมั่นใจในตัวพี่ยิว ว่าพี่ยิวสามารถดูแลพี่เจนได้ดี และทำหน้าที่พ่อของลูกได้ดี น้องจะมองอยู่ห่างๆนะ อย่าทำให้พี่เจนเสียใจนะ แค่พี่เจนทำงานในแต่ละวันก็เหนื่อยมากๆแล้ว อยู่ข้างๆพี่เจนเป็นกำลังใจให้พี่เจนไปตลอดชีวิตเลยนะ เข้าใจไหม แฮชแท็กงานแต่ง แฮชแท็กเจนนี่ แฮชแท็กยิว แฮชแท็กเจนยิว แฮชแท็กลิลลี่ แฮชแท็กนารีทางด้านหนุ่มยิวฉัตรมงคลก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบน้องภรรยาด้วยว่า จ้า ขณะที่เจนนี่คอมเมนต์สุดซึ้ง ตอบกลับน้องสาวว่าน้ำตาไหลรอบที่ร้อย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ